ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไป ขอท่านทั้งหลายตั้งใจสดับ กรรมฐานพิเศษ สำหรับวันนี้ จะแนะนำในด้านพระกรรมฐานพิเศษ เพราะว่าเวลานี้พวกเรากำลังมีความสนใจในด้านทิพยคุยาน และด้านของอภิญญา แต่ว่าก่อนที่จะแนะนำและจะสอนกันจะบอกกันเรื่องอภิญญาสมาบัติและวิชาสาม สำหรับในตอนนี้ก็จะขอให้ท่านทราบกิริยาเบื้องต้นเสียก่อน คือว่าการของการเจริญพระกรรมฐาน ในด้านสุขาวิปัสสโกก็ดี เตวิโชก็ดี ปริสัมพิทัปปโตก็ดี ทั้งหมดนี้ ถ้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า คือเป็นพระโสดาพระสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ทั้งหมดนี้มีค่าเสมอกัน คำว่ามีค่าเสมอกันก็เพราะว่าเป็นพระอริยเจ้าเท่ากัน ตัดกิเลสได้เสมอกัน ไปนิพพานได้เหมือนกัน แต่ถ้าว่าคุณสมบัติพิเศษไม่เสมอกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มุ่งเฉพาะสุขวิปัสสโก ก็เป็นอรหันต์ที่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งหมด หมายความว่าไม่ได้ฝึกมาในสายทิพยคุยาน เรียกว่าวิชาอภิญญาหกปริสัมมิทายาน ฉะนั้นหากว่าท่านที่เป็นสายสุขวิปัสสโก จึงไม่รู้ไม่เห็นไม่สามารถจะบังคับจิต ให้เห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเห็นเทวดาเห็นพรหมได้ สำหรับท่านที่เจริญในด้านวิชาสาม สามารถจะได้ทิพยคุยานคือเห็นเทวดาเห็นพรหม แล้วก็เห็นนรกเห็นสัตว์เห็นเปรตอะไรต่างๆถ้ามีอารมณ์เข้าถึงพระโสดาบันก็สามารถจะเห็นพระนิพพานได้ สำหรับท่านผู้ทรงอภิญญามีอานุภาพกว่าวิชาสาม สามารถจะทำอธิสมานกายคือยกกายภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นอภิญญาใหญ่ทรงอภิญญาหก ก็สามารถจะเอากายเนื้อนี่ไปในภพต่างๆได้ไม่เลือกสถานที่ สำหรับปริสัมมิทายานมีความดีเป็นกรณีพิเศษ คือมีความสามารถคลุมสุขวิปัสสโกติวิโชชลพิญโยทั้งหมด แล้วก็จะมีความรอบรู้ต่างๆเป็นกรณีพิเศษ เช่นสามารถจะรู้ภาษาได้ทุกภาษาทั้งภาษาคนและภาษาสัตว์ มีความฉลาดในการขยายความสั้นให้ยาว ย่อเนื้อความยาวให้สั้นอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มีอารมณ์ว่องไวมาก อันนี้เป็นที่เปรียบเทียบเพื่อท่านทั้งหลายเข้าใจ ที่นำมาพูดนี้ทำไมจึงได้นำมาพูดเพราะผมทราบ ว่าในสำนักของเรานี่ยังมีคนที่มีความเข้าใจไม่ถูกต้องอีกเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนที่ผมสอนไว้ ในปัจจุบันก็ดี ที่เป็นอดีตเป็นเทปบันทึกไว้ก็ดี ที่เป็นหนังสือก็ดี แต่ก็ปรากฏว่ายังมีหลายท่านฟังไม่รู้เรื่องบ้าง อ่านหนังสือไม่ออกบ้าง คำว่าฟังไม่รู้เรื่องอ่านหนังสือไม่ออกก็แสดงว่าหาความเข้าใจอะไรไม่ได้ ยังมีความเข้าใจผิดความเข้าใจพลาดอยู่มาก อันนี้ถือว่าเป็นโทษหนัก คำว่าเป็นโทษหนักก็คือจะกลายเป็นคนมีมานะ มานะมันก็เป็นกิเลส นึกว่ากลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเข้าใจพลาด ถ้าเรามีความเข้าใจพลาดการปฏิบัติของเราก็พลาด ผลที่เราจะมึงได้ก็เป็นผลพลาด ถ้าพลาดหรือว่าตกมีความหมายยังไงเข้าใจกันอยู่แล้ว มันก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าเดินทางพลาดดีไม่ดีลงนรกไปเลย นี่ความสำคัญตัวนี่มีความสำคัญมากอย่าสำคัญผิด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองไว้เสมอนี่ต้องจำ ฟังได้แล้วต้องจำจำแล้วใช้ปัญญาพิจารณา ในอิทธิบาทสี่ท่านบอกว่าฉันทะมีความพอใจ วิริยะภาคเพียรทำลายความอุปสรรค จิตตะสนใจในสิ่งนั้นไม่วางมือ วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาให้เข้าใจ ถ้าอารมณ์ของท่านนั้นหลายทรงอยู่ในอารมณ์นี้ทั้งหมดก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะทรงอารมณ์ให้ได้ดีจริงๆจะกรรมฐานทรงตัวจะเป็นด้าน สุขวิปัสสโกเตวิโชชระปิญโยปริสัมพิทัปปโตก็ตาม อารมณ์จะต้องทรงบารมี10ครบถ้วน บารมี10นี่ต้องมีให้เต็มกำลังใจไว้เสมอ แล้วก็ต้องมีจรณะ15ครบถ้วน ถ้ามิฉะนั้นการปฏิบัติของพวกท่าน หาผลได้ยาก สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นของเก่าทั้งหมดที่ผมนำมาพูด ต่อไปนี้ก็จะเปรียบเทียบ ถึงด้านอารมณ์ที่เข้าถึงให้ฟัง พวกที่ได้ทิพยคุยานอย่างหนึ่ง และที่ได้อภิญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราฝึกกันได้มโนมยิทธิอย่างหนึ่ง กับอารมณ์ของบุคคลที่เข้าถึงอุปจารสมาธิอันนี้ไม่เหมือนกัน อารมณ์ที่เข้าถึงอุปจารสมาธิ สามารถจะเห็นภาพต่างๆได้บ้างในบางขณะ ไม่มีอารมณ์สามารถจะบังคับให้รู้ให้เห็นได้โดยเฉพาะ อย่างสมมติว่าเวลานี้เราอยากจะเห็นพระอินทร์ แล้วก็นั่งภาวนาพิจารณาแล้วก็หมดรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนาจับนิมิต ดีไม่ดีถ้าจิตมันนึกอยากจะเห็นพระอินทร์ขึ้นมา อะไรมาก็ไม่รู้ ดีไม่ดีก็ถูกอสุรกายหลอก อุปจารสมาธินี่มีหลายท่าน นี่ผมหมายถึงว่าเคยพบมา มีหลายคน เมื่ออารมณ์จิตก็ถึงอุปจารสมาธิเข้าใจว่าสำเร็จเสร็จแล้ว ดูเหมือนว่าผมจะเคยเขียนไว้ในหนังสือของหลวงพ่อปาน ว่ามีสำนักหนึ่ง มีคนเข้าไปปฏิบัติกันมา เมื่อเขาผ่านมาแล้วอยู่บ้านเขา 2-3 เดือนเขาก็มาหาผม ถามว่าหลวงพ่อช่วยตรวจดูทีหรือว่ากรรมฐานของฉันน่ะ เสื่อมไปแล้วหรือยัง ผมก็แปลกใจว่าไอ้กรรมฐานเสื่อมไม่เสื่อมนี่ ไม่มีใครเขาถามชาวบ้านกันหรอก ตัวเองไม่รู้ตัวของตัวเอง เลยจึงถามว่าโยมไปศึกษาที่ไหนมาเขาก็บอกสำนัก ถามว่าอาจารย์บอกว่ายังไง แกก็เลยบอกว่าอาจารย์บอกว่าสำเร็จแล้ว จึงได้ถามว่าอาการที่อาจารย์บอกว่าสำเร็จน่ะ โยมมีความรู้สึกเกิดขึ้นกับจิตประการใดบ้าง โยมผู้นั้นก็บอกว่าเวลานั่งบางครั้งก็เห็นภาพเทวดาบ้างเห็นภาพวิมานบ้างเห็นภาพอะไรต่ออะไรมาบ้างในบางขณะ เดี๋ยวบางทีก็พบทุกวันก็ยังได้แต่เห็นแวบเดียวแล้วก็หายไปบางทีก็ตั้งอยู่ครู่หนึ่งก็หายไป จึงได้ถามว่าโยมสามารถบังคับจิตได้ไหม ว่าเดี๋ยวนี้เราต้องการเห็นนรก ต้องการเห็นเปรตต้องการเห็นอสุรกายต้องการเห็นสัมภเวสีต้องการเห็นเทวดาต้องการเห็นพรหมต้องการเห็นนิพพาน หรือว่ามันเห็นต้องการเห็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ที่นิพพานไปแล้ว โยมบอกไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นเพียงนั่งไปพอจิตสบายก็เห็นภาพ บางทีก็เห็นได้ทุกวันอันนี้ผมไม่ขัดคอ ถ้าหากว่าเห็นได้ทุกวัน ขณะที่นั่งอยู่ถ้าจิตเป็นสมาธิ หรือว่าจะเห็นได้ทั้งวันก็ได้แต่ต้องใช้เวลาที่เราตั้งจิตสงบ แล้วก็ใช้เวลาบ้างหมายความอาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 นาที เห็นภาพแล้วก็คุยกันไม่ได้แวบหนึ่งก็หายไปตั้งอยู่ครู่หนึ่งก็หายไป อาการอย่างนี้ไม่ใช่อาการของทิพยจักขุญาณ หรือไม่ใช่อาการของอภิญญา เป็นอาการของอุปจารสมาธิ แล้วก็เป็นอาการของบุคคลที่มีจิตยังไม่เข้าถึงปฐมฌาน นี่ขอท่านทั้งหลายจงจำไว้นะจำให้มันดีแล้วก็จงอย่าหลงว่าเราได้ทิพยจักขุญาณเสียแล้ว การที่จะได้ทิพยจักขุญาณเนี่ยจะต้องทรงถึงฌานสี่ คือความจริงทิพยจักขุญาณนี่ก็อาจจะเริ่มได้ตั้งแต่อุปจารสมาธิแต่ว่าต้องฝึกตรงเฉพาะ ที่เราเจริญพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ได้ แล้วก็เห็นนิมิตนั่นนั่นเขาไม่ได้เรียกว่าทิพยคุยาน เขาเรียกว่าอุปจารสมาธิหรือว่าอุปจารฌาน เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิและอุปจารฌานก็สามารถจะได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ สามารถจะเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้แต่มันแวบเดียวคำสองคำก็หายไป และเราเองก็ไม่สามารถจะบังคับให้เจ้าของเสียงนั้นพูดต่อไปได้ เราจะไม่สามารถให้บังคับเจ้าของภาพนั้นทรงต่อไปได้ ในการเห็นใหม่ก็ไม่ซ้ำกัน คุยกันก็ไม่ได้ เห็นกันนานก็ไม่ได้ อาการอย่างนี้เป็นการหลงผิดอย่างกับโยมที่มาถามนั่นแหละ เป็นอันว่าท่านศึกษามายังไม่ขึ้นปฐมปีที่หนึ่ง คือปฐมฌาน แต่ได้ว่าอาจารย์ก็บอกว่าสำเร็จเสียแล้ว ฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกัน คณะของพวกเรานี่ผมทราบว่ายังมีการหลงผิดกันอยู่มาก บางท่านไปประสบพบอารมณ์อย่างที่ผมว่านี้ แต่ก็จิตคิดไปว่าเราได้ดีคือได้ทิพยคุยาน ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้รีบถอยหลังเสีย คำว่าถอยหลังนั้นก็ถอนความรู้สึกนั้นเสีย มันจะเกิดความเสียหายกับท่านทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านจะไม่ก้าวเข้าไปสู่ความดี อารมณ์อุปจารสมาธินี่นักเจริญพระกรรมฐานจริงๆเขาไม่ใช้ จะประสบพบภาพอะไรได้ยินเสียงอะไรก็ตามเขาไม่ใช้กันหรอก ยังถือว่าไม่ใช่สาระไม่ใช่แก่นสาร แต่ว่าคนที่มีความทะนงจุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญ ที่มีความทะนงทำลายตัวเองให้พินาศไป จากกำลังของความดีที่จะพึงได้ โดยเข้าใจว่าตนเองได้ดีแล้วอันนี้จงจำไว้ให้ดีนะ จำไว้นะวันนี้จะพูดเฉพาะอาการ ทีนี้มาพูดกันถึงคนที่เขาได้ทิพยคุยาน ทิพยคุยานนี้ก็ต้องวัดระดับเป็นฌานโลกีเป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาสกิทาคานาคารหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้าและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสว่างไสวแจ่มใสชัดเจนมั่นคงไม่เสมอกัน แต่นั่นก็ช่างเถอะผมจะมาอธิบาย จะอธิบายแต่เพียงว่าท่านที่ได้ทิพยจักขุญาณนั้นต้องฝึกฝนโดยตรงเฉพาะ เพราะว่าวิชาเฉพาะทิพยจักขุญาณเขามีอยู่ จะไปจับพลัดจับผลูอึกอักกับมันได้โดยไม่ใช้วิชาเฉพาะนั้นไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ใช่สัพพัญญูวิสัย เราเป็นสาวก มีพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่เมื่อถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอะไรอะไรก็ได้หมด สำหรับพระสาวกนี่จะต้องเรียนเฉพาะกิจ เว้นไว้แต่ว่าท่านผู้นั้นเคยได้ญาณนี้มาแล้วในชาติก่อน แต่พอกำลังจิตเข้าถึงก็สามารถจะรู้ได้แต่อย่างนี้เป็นที่สังเกตไม่ยาก ผู้ที่เขาได้มาก่อนเจริญสมาธิพอจิตถึงฌานนิดเดียวของเก่ากลับมาหมด อันนี้สังเกตไม่ยาก เพียงได้ยินคำพูดคำเดียวก็รู้แล้ว ว่าท่านผู้นั้นมีทุนมาก่อนหรือไม่มีทุนมาก่อน ถ้าเขามีทุนมาก่อนจะไม่มีวาจาที่เฝือออกมาแม้แต่คำเดียว นี่เรามาพูดกันว่าถ้าการฝึก อาการที่เขาได้ที่เป็นคุยานจริงๆเนี่ยเขารู้จริงๆแต่ว่าอาการรู้นี่ต้องระวังถ้าเป็นพวกฌานโลกีนี่มีอารมณ์หลงมาก แล้วมีอุปาทานกินมาก ถ้าบุคคลผู้นั้นยังใช้กำลังใจของตนเอง เป็นเครื่องได้ยิน เป็นเครื่องรับทราบจากเสียง และเป็นเครื่องเห็นภาพ ถึงแม้ว่าจะได้ทิพย์จักขุญาณก็ยังถือว่าใช้ไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจของท่านที่ยังไม่ถึงอรหัตผล ยังไงยังไงก็ตามกิเลสมันก็ขวางหน้าท่านได้ ถ้ายิ่งได้ฌานโลกีก็ยิ่งไปกันใหญ่ ของดีจริงๆจะไม่มีทางได้ บางทีก็รู้ถูกบางทีก็รู้ผิด ถ้ามีอารมณ์คิดกำหนดไว้ก่อนนิดเดียว ภาพหลอนก็จะปรากฏ นี่ได้บ้างที่ฌานโลกี แม้แต่พวกพระอริยเจ้าก็ตาม ถ้ายิ่งเป็นพระอริยเจ้าโดยแล้วเขายิ่งไม่ไว้ใจตัวเองอย่างยิ่ง เมื่อได้ทิพยคุยานแล้วนับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เขาก็ใช้กำลังใจติดต่อเฉพาะ คำว่าเฉพาะในที่นี้เฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากว่าท่านจะถามว่าเราจะติดต่อพระพุทธเจ้าได้ยังไง ตอนนี้ผมก็ขอตอบว่า ให้ท่านฝึกทิพยคุยานให้คล่องเสียก่อน แล้วก็ทำใจของท่านเนี่ยเข้าถึงพระโสดาบันเสีย ในเวลาที่เราต้องการจะพบจะเห็นอะไรเนี่ยเขาใช้อารมณ์แบบนี้ ต้องสร้างนิมิตคือทิพยคุยานนั้นให้มีอารมณ์แจ่มใสคือดูใจของเราเองให้มันแจ่มใส ต้องเห็นกระแสจิตของตนเอง เห็นกระแสจิตของตนเองแจ่มใสจนกระทั่งไม่มีสีอื่นเจือปน มีสีเป็นแก้วใสเป็นประกายสวยสดงดงาม นี่แสดงว่าจิตว่างจากกิเลสแล้ว จิตตัวนี้ว่างจากกิเลสกิเลสไม่ยุ่งถ้าจิตกิเลสมันยุ่งนิดเดียวมันก็ถูกหลอก เมื่อจิตว่างจากกิเลสมีกระแสใสผ่องใสเต็มที่ ตอนนี้เราจะพบองค์สมเด็จพระมหามุนีได้อย่างไม่ยาก และเราเห็นท่านก็แจ่มใส เห็นท่านได้แจ่มใสเวลาจะ ทูลถามอะไรพระองค์จะทรงตรัสอะไรก็ชัดเจน จะนั่งอยู่นานแสนนานเท่าไรก็ได้ จะพูดกันมากเท่าไรก็ได้นั่งอยู่ตรงนี้จะคุยกับสัตว์นรก คุยกับเปรตคุยอสุรกายคุยกับพญายมคุยกับเทวดาคุยกับพรหมคุยกับพระอริยเจ้าก็ได้ เหมือนกับนั่งอยู่ใกล้ๆกัน และอารมณ์ของทิพยคุยานนี่เขาใช้ได้ทุกขณะ ไม่ใช่ต้องไปนั่งทำจิตให้เป็นสมาธิให้อารมณ์สบาย และเห็นภาพวับวับแวบแวบได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้างนี่เป็นอารมณ์เฝือ ผมมีความรู้สึกว่าในสำนักของเรานี่อาการอย่างนี้ยังมีอยู่ ทั้งที่ฟังคำแนะนำกันอยู่ตลอด ผมเสียดายเวลาของพวกท่าน ว่ายังไม่มีความเข้าใจอะไรกันอยู่มากมันเป็นเรื่องแปลกที่สุด ถ้าผมจะคิดว่าพวกท่านศึกษากันกับสมัยที่ผมศึกษามามันถ้าอาการอย่างนี้มันเป็นของแปลกมาก ที่ว่าแปลกก็เพราะว่าคำสอนนี้ผมไม่เคยได้รับทุกวันวันละหลายครั้งอย่างนี้ คำสอนของครูบาอาจารย์เนี่ยสอนครั้งเดียวนี่ผมจำตลอดชีวิต และก็ต้องทำให้ได้ เพราะเรายังเฟือกันอยู่มาก ฟังมากไปบางทีจะชิงเกินไป ถ้าชิงเกินไปมีการหลงใจหลงตัวของตัวเองก็เกิดความทะนงนึกว่าตัวเป็นผู้วิเศษ หรือว่าได้มรรคได้ผลข้อนี้ต้องระวังให้มาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ได้ทิพยคุยานในด้านวิชาสาม นี่เขายังไม่กล้าไปแตะต้องกับพวกที่ได้มโนมยิทธิ พวกที่ได้มโนมยิทธินี่เขามีกำลังดีกว่ามาก ความสามารถเขาดีกว่ามากเพราะว่าเขาเป็นอภิญญา ถ้าความสามารถเสมอกันพระพุทธเจ้าก็ไม่จัดไว้ไม่จัดเป็นขั้นๆไว้ ในด้านความรู้พิเศษ ผู้ที่ได้มโนมยิทธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาเป็นพระอริยเจ้า จุดนี้เขาจะไม่มีการหลงเลย แล้วพวกนี้เขาจะไม่มีความประมาท เขาจะไม่ยอมใช้อารมณ์จิตของเขาเด็ดขาด ถ้าต้องการจะรู้อะไรนี่เขาจะทูลถามพระพุทธเจ้า หรือว่าถามเทวดาหรือถามพระองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เคยให้สัญญากับเขาไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้อะไรถามฉัน ฉันจะบอกทุกอย่าง แต่ถ้าจะถามว่าผู้ได้ปัญญานี่เขาจะใช้อารมณ์รู้เองได้ไหม ก็ต้องตอบว่าเขาใช้อารมณ์รู้ได้แต่ไม่มีใครเขาโง่ที่จะต้องใช้อารมณ์ตัวของเขาเอง เพราะว่าขึ้นชื่อว่าความสามารถ แต่ว่าเทวดาหรือพรหมที่จะถามต้องเป็นเทวดาหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้า ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมที่ไม่ใช่พระอริยเจ้าก็ไม่ควรถาม เพราะว่าเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมีความสามารถไม่เสมอกัน ถ้าเป็นเทวดาไปจากทานไปจากศีลไปจากการฟังเทศน์ความสามารถก็น้อยกว่าเทวดาหรือพรหมที่ไปจากฌาน เทวดาหรือพรหมที่ไปจากฌานก็มีความสามารถน้อยกว่าเทวดาที่เป็นหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้า เทวดาหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้าก็ต้องมีความสามารถเป็นขั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราไปถามท่านที่เป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็ถือว่าถึงที่สุดแต่ว่าท่านที่ได้ปัญญาสมาบัติจริงๆหรือว่าได้ทิพยจักขุญาณจริงๆส่วนมากเขายึดจุดพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ นี่สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ให้คติไว้แต่เพียงว่าข้อเปรียบเทียบเท่านั้น ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ฝึกกรรมฐานไปจงอย่าหลงผิด คิดว่าเราดีเสียแล้ว ถ้าเราไปพบกับผู้ที่เขาได้มโนวิธิก็ดี ที่คือพยานจริงๆก็ดีแต่บังเอิญเราเข้าถึงอุปจารสมาธิ จงจำไว้ให้ดีนะพวกอุปจารสมาธินี่ใช้กำลังจิตทันทีทันใดไม่ได้ จะต้องไปนั่งภาวนาพิจารณาจนทั้งอารมณ์จิตสบายจึงเข้าถึงอุปจารสมาธิ แต่ว่าภาพที่เห็นด้านได้นั้นไม่ให้ตามใจตัวเอง เป็นภาพที่ลอยมาเฉยๆเป็นการบังเอิญ เหมือนกับเราเป็นง่อย หรือว่าเราเป็นคนสายตาสั้น เขาต้องมาให้เห็นหรือเขาต้องมาหาเราจึงจะเห็นและมาหานั่นเลยเห็นได้และคุยกับเขาได้ ไม่เหมือนคนสายตายาวคือทิพยคุยานเหมือนคนสายตายาวสามารถจะมองไกลแสนไกลก็ได้มองอะไรก็ได้ นี่มันจุดหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ได้ปัญญายิ่งจะไปแตะต้องกับเขา นั่นเขายิ่งเก่งกว่าดีกว่าแจ่มใสกว่าผู้ที่ได้ทิพยคุยาน ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายต่อที่นี้ไป จะแนะนำเรื่องการฝึกทิพยคุยาน และมโนมยิทธิเป็นด้านของอภิญญา แล้วก็ขอท่านทั้งหลายจงเข้าใจ ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลิกการทะนงในจิตเสีย ถ้าเรายังดีไม่เท่าเขา หรือว่าเราดีเท่าเขา หรือว่าเราดีเกินกว่าเขา จงวางอารมณ์เสียมันเป็นมานะถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้น ถ้าเรารู้ไม่จริงเห็นไม่จริง คนที่รู้ไม่จริงเห็นไม่จริงเนี่ยสังเกตง่ายมักจะมีการทะนงตน ถือความรู้สึกของตนเองเป็นสำคัญ ใครเขาพูดอะไรมาจะถามว่านั่นอุปาทานใช่ไหม การที่เห็นนี่อาจจะเป็นภาพอุปาทานเสียงที่ได้ยินนี่เป็นอุปาทาน แต่ความจริงถ้าจิตเข้าถึงทิพยคุยานแจ่มใสจริงๆตามที่ผมพูดไม่มีสี หรือการถอดกายภายในออกไปข้างนอกที่เรียกกันว่ามโนมยิทธิ ประเภทนี้ถ้าไปได้จริงๆคำว่าอุปาทานไม่มี แต่ก็ยังมีเหมือนกันบุคคลผู้หลงผิด มันไปไม่ได้แต่เป็นจิตหลอน อย่างนี้มีอยู่ เอาละคำมันต่อไปนี้ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เวลาที่จะพูดก็หมดเสร็จแล้ว วันนี้ให้ในกันไว้เท่านี้นะจงอย่าลืมอย่าทะนงตน เห็นคนอื่นที่เขาดีจงคิดว่าเขาทำยังไงจึงดีแล้วทำตามเขา อย่าเอาอารมณ์แห่งโมหะเข้าไปผสมผสานไปทำตัวเป็นประธานคือยืดตัวคิดว่าเราถือเหนือเขาและดีกว่าเขานั่นท่านจะจมปราณ หมายความว่าจะไม่พบกับความดีต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น จดจำคำสั่งสอนไว้และจงปฏิบัติตามจนกว่าจะได้บรรลุผลตามประสงค์สวัสดี